สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจรุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
Top Top วันนี้ค่ะเรานำหัวข้อนี้มาฝากมาพูดคุยกับคุณผู้ชมกันค่ะบอกลาภูมิแพ้นี่ หัวข้อแบบสั้นๆนะคะ บอกลาภูมิแพ้เป็นปัญหา เรื้อรังในหลายๆคนนะคะและ นี่บอกลาภูมิแพ้เขาบอกว่า นอกจากเป็นปัญหาเรื้อรังในเรื่องของภูมิแพ้แล้วยังเป็นสามารถทำให้เป็นโรคหอบหืดได้ ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายมาก อันตรายมากหมายความว่าอาจถึงเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ อย่างนี้เรามาเริ่มที่โรคภูมิแพ้กันก่อนดีไหมคะดร.ว่ามันเกิดจากอะไรและเมื่อเป็นแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองยังไงภูมิแพ้นี่เกิดจากอะไรได้บ้างคะรักษาหายไหมเพราะว่าหลายๆคนที่ฟังมาเนี่ยเขาได้รับความรู้มาว่าภูมิแพ้รักษาไม่หายมันเป็นจริงหรือเปล่าคะดร.คะ
อยู่ต้องเริ่มจากนิยามก่อน
โอ้ยจ้ะค่ะดร.เชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> นิยามศัพท์ค่ะ
นิยามก่อนนะคะ นิยามภูมิแพ้เหรอคะ
ใช่
ค่ะค่ะค่ะดีค่ะ
โรคภูมิแพ้หรือว่าภาวะภูมิต้านทานไวเกินค่ะหรือว่า allergy มาจากภาษากรีกโบราณ
Allergy
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าการหายใจแรงค่ะ เป็นภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองที่มากเกินไปค่ะต่อสิ่งที่มากระตุ้นซึ่งเราจะเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวอยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า mast cell MAST mast cell เนี่ยนะคะ
Mast cell
เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องภูมิแพ้ซึ่งมันจะ เป็นเซลล์ที่มีปฏิกิริยาเฉพาะเจาะจงกับสารก่อภูมิแพ้ในแต่ละคน
อ๋อหมายความว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราแพ้อะไร แล้วก็ เรื่องมันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงเฉพาะคนนะคะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็แบบคนนี้แพ้นั่นคนนี้แพ้นี่บางคนก็อาจจะไม่แพ้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในคนที่แพ้เนี่ยพอ
ดร.คะ
mast cell ของเขาอ่ะได้รับสารก่อภูมิแพ้ซึ่งจำเพาะเจาะจงกับตัวรับที่อยู่บนผิวของ mast cell เนี่ย mast cell ก็จะถูกกระตุ้นค่ะให้มีการหลั่งสารฮิสตามีนออกมาซึ่งจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆกันของร่างกายซึ่งร่างกายตั้งใจจะขับไอสารที่ทำให้แพ้นั่นแหละปฏิกิริยาออกมาก็จะเป็นน้ำมูกน้ำตาไหลไอจามอักเสบบวมแดง แม้กระทั่งผื่นแพ้ผิวหนัง อาการมีทั้งแบบเฉียบพลัน แล้วก็อักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆก็มี
โอ้โฮแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราเป็นไปแล้วล่ะคะถ้าเราเกิด เป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ไปแล้วมันมีวิธีแก้ไขได้ยังไงบ้างคะดรคะ
โดยหลักการก่อนนะว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเราแพ้อะไร คือจะเกิดเยอะในแบบเด็กๆอะค่ะ ที่พ่อแม่ก็จะแบบไม่รู้ว่าเขาแพ้อะไรเด็กก็บอกไม่ได้ด้วย ก็ไปโรงพยาบาลมันก็จะมี allergy test เขาก็จะเอาสารก่อภูมิแพ้มาขีดที่ท้องแขนเรา ก็เป็นประมาณ100อันดับสารก่อภูมิแพ้แรก อันนี้ก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเราแพ้อะไรเราก็ไปหาหมอ แต่ถ้าเราพอสังเกตได้ว่าเราแพ้อะไรเนี่ย เราก็จะต้องเลี่ยงไม่ให้เราเจอกับสารที่เราแพ้ อันนี้เป็นหลักการข้อแรกเลย แต่เวชศาสตร์ชะลอวัยยังมีวิธีอื่นอีกค่ะ เราสามารถที่จะไปบล็อกหรือว่าไปตรึง mast cell เนี่ยไม่ให้ปล่อยฮิสตามีนออกมาตั้งแต่แรกเลย ถึงแม้ว่าเราจะได้รับสารที่ทำให้เราแพ้ อย่างนี้เป็นต้น
มันดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ มันดีมากเพราะว่ากลไกมันดีเพราะว่า
เรียกว่าวิเศษเลยล่ะ <chuckles>
ใช่ กลไกมันดีมากก็คือ กลุ่มสารอาหารที่มีคุณสมบัติช่วยลดอาการภูมิแพ้เนี่ย กลไกหลักๆก็คือว่ามันไปบล็อก mast cell ทำให้ร่างกายไม่ไวต่อการถูกกระตุ้นโดยสารก่อภูมิแพ้ จะลดเรื่องของการมีภาวะภูมิต้านทานไวเกินได้ นอกจากนี้เนี่ยระหว่างที่เราได้รับสารก่อภูมิแพ้ แต่ว่า mast cell เนี่ย มันถูกบล็อก ดังนั้นมันไม่ปล่อยฮิสตามีน ร่างกายเราจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อสารที่เราเคยแพ้ คราวนี้ครั้งต่อไปเนี่ยพอเราได้รับสารเดิม ปรากฏว่าเราไม่แพ้แล้วพี่เปิ้ล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถป้องกันการเกิด ภูมิแพ้ในครั้งต่อไป แล้วก็เสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
เอาละค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ถึงคำถามแล้วค่ะว่า มันเป็นเรื่องน่าสนใจมากแต่สารอาหารที่ว่าเนี้ยมันคืออะไรคะดรคะ
มีสารสกัด จากพลูคาวค่ะพี่
อืม
กระตุ้นภูมิต้านทาน ยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนจาก mast cell ซึ่ง เป็นสารที่แบบเวลาที่เหมือนกับว่าปล่อยฮิสตามีนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีฤทธิ์ต้านอาการอักเสบด้วยค่ะพลูคาว มีงานวิจัยยับยั้งการ ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ และเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดงูสวัด พลูคาวมีงานวิจัยป้องกัน ภาวะภูมิแพ้ ที่ถึงแก่ชีวิตค่ะ ที่เรียกว่า anaphylactic shock ที่เวลาที่เราได้รับสารก่อภูมิแพ้แล้วเนี่ยเกิดหลอดลมบวม ที่เขาต้องเอายาพ่นเข้าไปอย่างเงี้ยพลูคาวเนี่ยมีงานวิจัยป้องกันอาการที่มันรุนแรงถึงชีวิตขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ โดยยับยั้งไม่ให้ mast cell เนี่ยหลั่งฮิสตามีนในจานเพาะเซลล์ แล้วก็ยังมีงานวิจัยช่วยให้อาการภูมิแพ้ แล้วก็เยื่อบุโพรงจมูกที่อักเสบดีขึ้นอีกด้วย
โอ้ค่ะน่าสนใจมากแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะคะตัวนี้เลยค่ะไทยทำมีสูตรสารอาหารต้านภูมิแพ้ชื่อว่า IMMAX ค่ะ
มาจากอิมมูน
เดี๋ยวค่ะ Immax นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ Immax เนี่ยประกอบด้วยสารสกัดจากพลูคาวอย่างที่ดร.ยุ้ยได้อธิบายให้ฟังเลยค่ะพลูคาวแล้วก็สารสกัดจากพืชตระกูลส้มและมะนาวเบต้ากลูแคนจาก brewer's yeast สารสกัดจากใบแปะก๊วยค่ะหลายอย่างเลยและรวมทั้งวิตามินซีด้วยค่ะโอ้ Immax นะคะสุดยอดแล้วเมื่อเราพูดถึงสรรพคุณเขาดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากถามงานวิจัยค่ะคือมีงานวิจัยในสูตรนี้ด้วยไหมคะ
มีพืชล้านปีอยู่ตัวหนึ่งที่มีงานวิจัยในสูตรนี้อีกตัวหนึ่งนอกจากพลูคาวใช่
พืชล้านปี ใบแปะก๊วย
ใช่เมื่อล้านปีที่แล้วเนี่ยต้นแปะก๊วยเกิดในยุคไดโนเสาร์พี่เปิ้ลแล้วดูสิในขณะที่ไดโนเสาร์ตายหมดอะแปะก๊วยยังอยู่และหน้าตาเหมือนเดิม
<laughs> โอ้โห ยังอยู่ อดทนมาก
มันไม่กลายพันธุ์น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเลยเถิดไปว่าในยุคไดโนเสาร์มีแมลงสาบซึ่งยังอยู่ด้วยนะและจระเข้ด้วยนะ
แมลงสาบก็ยังอยู่ใช่ โอ้โห
ปลาฉลาม
แบบ
ฮะ
อยู่แบบว่า
ใช่พวกนี้ต้องมีสารอะไรบางอย่างที่ทำให้อยู่ทน
เห็นว่าเขาจะมาทำยากันแล้วใช่ไหมคะ <laughs>
ทำยาหมดแล้วค่ะ สารสกัดจากใบแปะก๊วยมีงานวิจัยในเรื่องของการลดอาการภูมิแพ้หอบหืดต้านอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ เบต้ากลูแคนกระตุ้นภูมิต้านทานสารสกัดจาก พืชตระกูลส้มและมะนาว แล้วก็มีวิตามินซีสูงแล้วเรายังใส่วิตามินซีเข้าไปในสูตรเนี่ย วิตามินซีมีงานวิจัยลดอาการอักเสบค่ะปกป้องเนื้อเยื่อปอดและถุงลมปอดทำให้ปอดฟอกอากาศได้ดีขึ้น
ค่ะ Immax ค่ะสูตรสารอาหารต้านภูมิแพ้นะคะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยหรือได้บรรยายสรรพคุณกันมานี้สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ Line at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอความสำคัญของสารอาหารตัวต่อไปและงานวิจัยด้วยสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip โรคภูมิแพ้เป็นภาวะภูมิต้านทานไวเกิน แต่ภูมิต้านทานต่ำ เนื่องจากระบบภูมิต้านทานถูกกระตุ้นให้ทำงานตลอดเวลาทำให้ติดเชื้อต่างๆได้ง่าย ซึ่งจะนำไปสู่โรคหอบหืด โรคไซนัสอักเสบ และโรคทางเดินหายใจต่างๆได้